อ่าวันนี้เรามาทำจับฉ่ายล้างตู้เย็นนะคะ นี่ หมูสามชั้นดูสิ ไม่มีสามชั้นเลย เนื้อเนื้อทั้งนั้นเลยดูดิ นี่นะ นี่เราเอานิดเดียวเราไม่เน้นหมูนะคะ กระเทียมนะคะ แล้วก็ ซุปก้อนครึ่งก้อนแล้วก็พริกไทยดำแล้วก็ผักที่เหลือๆนะคะ มีกวางตุ้ง มีคะน้า มีกระหล่ำ แล้วก็หัวผักกาดนิดนึงนะคะ เราจะทำกินเที่ยงนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชม สบายใจทุกคนแล้วนะคะ แคล้วคลาดปลอดภัยทุกคนนะคะ เมื่อวานนี้ก็ทำคลิป หลังจาก แผ่นดินไหวนะคะ เล่นเอาใจหายเหมือนกัน นี่เลยวันนี้ คล้ายๆเมนู คล้ายๆเมนู อ่าล้างกระทะนะคะ ผักอย่างละนิดละหน่อยมี นิดๆหน่อยๆแล้วก็ ใส่ลงไปเพื่อสุขภาพนะคะ บอกกินผักเพื่อสุขภาพนะคะ จับฉ่ายนี้เป็นของที่อร่อยมากเลยนะคะ เป็นอาหารที่ ดีต่อสุขภาพ พอ เหลืองหน่อยนะคะ ไม่ต้องให้กรอบนะคะ เหลืองแล้วก็มีกลิ่นหอมนิดๆนะ ใส่หมูลงไป เราไม่เน้นหมูนะคะ ประมาณขีดหนึ่งได้ หมูสามชั้นแทบไม่มีชั้นเลย เมื่อวานได้หมูสามชั้นมีแต่เนื้อนะคะ มีสามชั้นน้อยเดียวนะคะ เอาแค่ เอาแค่ อ่า อะไรนะคะ เขาเรียก แค่กลิ่นหอมๆของหมูนะ เพราะว่าตอนเรากินจับฉ่ายเราก็ไม่ได้ใส่หมูนะ กินแต่ผักนะ จากนั้นเราก็จะใส่พริกไทยลงไปนะคะ พริกไทยดำนะ ที่บ้านชอบกินพริกไทยดำเม็ดๆนะคะ แต่เดี๋ยวจะต้องไป ซื้อที่บดเหมือนที่ฝรั่งเขาทำกัน เวลาเขาจะใส่เขาก็หมุนหมุนหมุนเนาะ ลองดูเนาะ นี่พอใส่ พริกไทยดำเข้าไปแล้วนะคะ เราก็จะใส่ ซุปก้อนคนอหมูนะคะ ไปหนึ่ง ก้อนนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาหัวผักกาด ซึ่งมีอยู่น้อยนิดนะคะ ใส่ลงไป เหลือเหลือหนึ่งหัว คือทำก๋วยเตี๋ยวเรือกินนะคะ เหลือประมาณหนึ่งหัว เราก็จะใส่ลงไป กะหล่ำปีอร่อยนะคะ เสียดาย ต้นหอมผักชีเราเกลี้ยงเลย ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วขาวครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เราก็นำผักที่เหลือลงไปนะคะ เพราะว่าที่ทยอยใส่เพราะว่ากระทะเราเล็กนะคะ นี่เสร็จเรียบร้อยนะพริกน้ำปลาก็มาเรียบร้อย นะคะ วันนี้เราก็จะกินจับฉ่ายทั้งวันนะคะนี่ ร้อนๆนะคะ สดร้อนๆนะคะนี่เห็นไหม น้ำขลุกขลิกไม่ต้องน้ำเยอะนะคะแล้วแต่ คนชอบนะคะ นี่ เห็นไหมคะ